ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันยี่สิบสี่ เวลา หกนาฬิกาแปดนาที สภาพอากาศที่สวนหลวง ฝนเล็กน้อย อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง องศาเซลเซียส ขอให้เดินทางปลอดภัย
สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับช่อง punnalife อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่จะพาทุกคนไป รับลูกค้ากันไปดูว่าเส้นทางดูนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็วันนี้วันเสาร์นะครับ ก็จะเริ่มออกเดินทาง จริงๆเราเริ่มตั้งแต่ตีห้าแล้วล่ะ แต่เราเอารถมาล้างก็ยังทำความสะอาดทำในรถให้มันเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เวลาหกโมงละ ก็เดี๋ยวเราจะออกวิ่งกันนะครับ โดยวันนี้เรา จะลองทำภารกิจของ Grab นะครับ ที่ ลองทำไปเมื่อวันก่อนนะครับ วิ่งไป เพิ่งเพิ่งเรียนรู้ระบบนะครับ ก็ไปศึกษามานะครับ <laughs> ว่ารับยังไงเส้นทางยังไง แล้วก็ดูแอปยังไงบ้างนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวมาลองรับลูกค้ากันเต็มวันเลยว่า จะเป็นยังไงนะครับ จะได้รายได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะได้ค่า Intensive เขาหรือเปล่าที่ที่เขาแจ้งนะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผม ขอ ใส่แมสก่อน แล้วก็ส่งข้อมูล ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน เพิ่งสั่งกาแฟไป เพิ่งได้กาแฟ ติ๊กถูกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ take a photo หันกล้องมาหาเรานะครับ อ่ะ ออนไลน์ได้ละ โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะได้ลูกค้าคนแรกที่ไหน แล้วก็ไปที่ไหนกันนะครับผม โอเค ไปเลยครับ go go เราได้รับลูกค้าคนแรกแล้วนะฮะ แถวสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ตอนนี้เวลาหกโมงยี่สิบหกนะครับ ก็รอไม่นานเท่าไหร่ครับ ประมาณสิบนาทีที่เรา ขับรถกันมานะครับ ตอนนี้ก็มารอรับลูกค้าละ เดี๋ยวจะไปที่ไหนนะครับ น่าจะแถวๆนี้แหละ ค่าโดยสารไม่เยอะเท่าไหร่ หกสิบกว่าบาท ครับผม นะมาดูกันว่าจะได้ไปที่ไหนนะครับ โอเค โกโก้ ไปกันเลย โก้ ส่งลูกค้าคนแรกไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ไม่ไกลมากครับ ใกล้ๆเองนะครับ ก็ค่าโดยสารประมาณ เจ็ดสิบ กว่าบาทนะครับ จาก ที่เรียกเก็บจากลูกค้านะครับ แล้วก็ ที่เราได้ก็ประมาณ ห้าสิบ กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่า ไม่ไกลมาก อ่ะ ลองดูก็ เป็น เป็น ระยะทางสั้นๆนะครับ ราคาก็จะประมาณนี้แหละ ครับผม โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าจะยังสองจะมาเมื่อไหร่นะครับ นะไหนขอดูหน่อย Intensive มันน่าจะได้นะ เริ่มเวลาหกโมง อ๋อ เริ่มเวลาเก้าโมงเลยเหรอ โอ้ มันได้เวลาเก้าโมง ถึงจะได้เพชร ตอนนี้เวลาหกโมงยังไม่ได้เพชร ต้องวิ่ง วิ่ง ต้องวิ่ง ต้องวิ่งกัน ต้องวิ่งชั้นใน ถึงจะได้เพชร อ่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้มาวิ่งกันครับว่า จะได้เท่าไหร่นะครับ วันนี้ ตอนนี้ก็วิ่งไปแล้วประมาณเท่าไหร่ เกือบจะ ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้หนึ่งชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ได้ห้าสิบหกบาทนะครับ ในระบบ ลูกค้าคนแรก อ่ะ มาละ ลุมพินีเพลส ลุมพินีเพลส ไปเลย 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 โอเค เดี๋ยวไปรับลูกค้าคนที่สองกันครับ ค่าโดยสารก็ ไม่เยอะมากนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับ ส่งลูกค้าคนที่สองไปนะครับ จากแถว พระรามสี่นะครับคลองเตยมาที่แถวดินแดง นะครับ ตรงอโศกนะครับ เดี๋ยวเอ้ย อ่ะ ทำไมลูกค้า ปักหมุดเหรอ ลูกค้าจ๋าคุณลูกค้า คุณลูกค้าทำไมทำอย่างนี้ อ้าว ผมจะไปยังไงทีเนี้ย เอ้ย อ่ะไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวเพิ่งส่งลูกค้าคนที่สองเสร็จนะครับ อ่ากำลังจะไปรับลูกค้าคนที่สาม นะครับแถว ตรงพระรามเก้านะครับ อ่า ตอนนี้ก็เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่นาทีนะครับ ก็ได้ลูกค้าคนที่สามละกำลังไปรับ ครับผม เดี๋ยวไปดูว่าเราจะได้ไปที่ไหนกันนะครับ โอเค ตอนนี้ สองรอบนะครับเราได้เงินประมาณ เอ่อร้อยกว่าบาทมั้ง ร้อยกว่าบาทใช่ เจ็ดสิบเก้ากับห้าสิบกว่าบาทร้อยสามสิบกว่าบาทนะครับ โอเคเดี๋ยวรอบนี้ค่อนข้างไปไกลหน่อยนะครับได้เก้าสิบกว่าบาทเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้ไปที่ไหนนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับผมโอเคไปเลย go go yeah ครับทุกคนก็ ขับจะมาถึงตรงจุดที่ลูกค้ารับแล้ว แล้วก็โดนยกเลิกงานไป นะครับโอ้ยคุณลูกค้า เกิดอะไรขึ้น สงสัยลูกค้าปักหมุดไม่ตรงนะ เอ่อ ปรับหมุดใหม่อยู่ สองสาม ครั้งแล้วก็กดยกเลิกไปเลย นะครับ โอเคไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ไปว่าเอ่อ มันอาจจะโดนยกเลิกได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะขับไปเรื่อยๆนะครับดูว่าจะมีลูกค้าเรียกไหม นะครับเรียกไปที่ไหนตอนนี้แดดสองหน้า โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลย นะครับเดี๋ยวรอลูกค้าคนที่สามกันเลยครับผมโอเคครับไปกันเลยโกโก้ ครับเราก็มีลูกค้าเรียกคนที่สามมาใหม่แล้วนะฮะ แถวแถว พระรามเก้าเหมือนเดิมครับ ก็เรายังยังไม่หนีจากตรงนี้นะครับ เรายังรอลูกค้าอยู่ นะครับ ก็วิ่งแถวนี้ นะครับ เดี๋ยวรอวนกลับไปรับลูกค้าตรงพระรามเก้าซอยสอง นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้ไปที่ไหนนะครับ ค่าโดยสารอยู่ที่ หกสิบสอง บาทนะครับ จ่ายด้วย GrabPay นะครับ เข้าในระบบเลย นะครับ วันนี้ยังไม่มีเงินสดเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูกันว่าจะได้ไปที่ไหนนะครับ แล้วก็ รับลูกผู้โดยสารไปส่งที่ไหน แล้วก็ไปดูเส้นทางกันด้วยครับผม โอเค ไปกันเลย go go yeah. ส่งลูกค้าคนที่สามเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มีทิปจากลูกค้านะครับ ได้หนึ่งร้อยบาทเลยอะ ไม่รู้ว่าได้จากใคร <laughs> เดี๋ยวต้องไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป หาลูกค้าคนถัดไปกันครับว่าจะได้ที่ไหน เดี๋ยว พักรถแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ตรงพระพรหมนะครับ ศาลพระพรหมสาธุนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะได้ลูกค้าคนถัดไปที่ไหนรับที่ไหนนะครับ แล้วก็ไปที่ไหน เดี๋ยวระหว่างนี้ผมขอดูในแอปก่อนว่า ลูกค้าที่ให้ทิปหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเป็นใคร โอ้โห ขอบคุณลูกค้ามากนะครับที่ให้ทิปผมนะครับ ขอบคุณมากครับผม โอเคได้ครับผมไปเลย go go yeah เรารู้แล้วครับว่าทิปเป็นของใครนะครับ เป็นลูกค้าของคนที่สองนะครับ ที่เรารับมาจากตรงแถวพระรามสี่ นะครับ มาที่ แยกอโศกนะครับ แยกอโศกดินแดง นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าต่างชาติมากครับ ที่ให้มาหนึ่งร้อยบาท ขอบคุณจริงๆครับนะ รู้สึกว่าเราสวีทดีนะ <laughs> อ่ะโอเค ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆครับ ที่ลูกค้าให้ทิปมานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปหาลูกค้าคนถัดไปกันครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ จอดรอลูกค้าตรงแถวลุมพินีอยู่นะครับ เดี๋ยวดูว่าลูกค้าจะเรียกที่ไหน รับที่ไหน แล้วก็จะไปที่ไหนกันต่อนะครับ ตอนนี้ยอดรวมทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเลยนะ ถ้าไม่รวมทิปนะครับ ก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทนะครับ สามทิปนะครับ ใช้เวลาทั้งหมดเกือบจะสองชั่วโมงนะครับ หนึ่งชั่วโมงห้าสิบสามนาที นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้ไปที่ไหนกันต่อนะครับ โอเค โกโก้ ไปกันเลย yeah.
คนที่สี่เรียกมาแล้วนะครับ ก็ มารับแถวตรงโรงพยาบาลจุฬานะครับ ก็ตอนนี้จอดรอรับลูกค้าอยู่นะครับ ก็ค่าโดยสารครับในรอบนี้ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกบาทนะครับเดี๋ยวนะจุดที่สองโรงอ๋อไปที่โรงพยาบาลบางประกอบนะครับ อืม ราชบูรณะ นะครับผมโอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าอ๋อนี่ไงอ๋อมันดูอย่างนี้ อ๋อเพิ่งรู้ว่าเนี่ย <laughs> เพิ่งรู้ว่ามันมีการรับแล้วก็ดูจุดที่สองที่จะไปส่ง โรงพยาบาลบางประกอบราชบูรณะโอเค อ่ะเดี๋ยวไป รับลูกค้ากันเลยครับผมโอเคครับผมไปกันเลย go go yeah โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เราส่งลูกค้าคนที่สี่ ไปแล้วนะครับเดี๋ยว กำลังจะไปรับลูกค้าคนที่ห้ากันนะครับมาส่งตรงแถวโรงพยาบาล บางประกอบหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยว ค่าโดยสารที่ได้รับรอบที่แล้วนะครับหนึ่งร้อยเก้าบาทนะครับจ่ายด้วย GrabPay นะครับเดี๋ยวกำลังจะไปรับลูกค้าอีกคนหนึ่งกันครับ ไปดูกันเลยว่าเราจะไปรับลูกค้าที่ไหนยังไงแล้วไปที่ไหนกันนะครับผมโอเคไปกันเลย go go yeah โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เราส่งลูกค้าน่าจะคนที่ ห้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ส่งตรงราชสำนักงานเขตราชบูรณะนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาสรุปค่าใช้จ่ายกันนิดนึงครับที่ขับรถมาวันนี้นะครับ ทั้งหมดวันนี้นะครับตั้งแต่หกโมงเช้านะครับจนถึงอันนี้จะเก้าโมงแล้วนะครับก็ใช้เวลาทั้งหมดสามชั่วโมงแปดนาทีนะครับ เราได้รายได้ทั้งหมดสามร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะครับ แล้วก็บวกทิปที่ทางลูกค้าคนที่สองให้มานะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับตอนนี้เราได้ทั้งหมดสี่ร้อยหกสิบเอ็ดบาทครับผม นะครับ สำเร็จเรียบร้อย ห้า รายการนะครับ หลังจากที่เราแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็ทานข้าวนะครับ เรียบร้อยแล้ว ก็เรากลับมาออนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เวลา เก้าโมงเกือบจะครึ่งแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินทางไปทั้งหมด เอ่อ สามชั่วโมง สิบสาม นาทีนะครับ ระยะทางก็ ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรแล้วนะครับ แล้วก็ยอดเงินของเราตอนนี้อยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับ อ่ะ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะครับ ตอนนี้ก็รอลูกค้าเรียกคนถัดไปอยู่นะครับ ได้ทั้งหมด ห้ารอบแล้วตั้งแต่เช้า นะครับ ได้ระยะทางสั้นๆนะฮะ ไม่ไกลมาก โอเค เดี๋ยวเราขับตรงไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้อยู่เส้นราชบูรณะนะครับ ใช่ไหมใช่ นะครับ อยู่ใกล้ๆกับวัดราชบูรณะ นะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราขับตรงไปเรื่อยๆครับ หาลูกค้ากันว่าจะ ได้ไปที่ไหนรับที่ไหนแล้วก็ จะได้เงินเท่าไหร่ครับวันนี้ เดี๋ยวจะลองดูว่าประมาณ แปด ชั่วโมงดีกว่า คิดคิดอยู่ว่าจะขับ แปด ชั่วโมงไหม หรือว่าจะ เก็บเก็บ intensive <coughs> ให้ได้เพชรซะหน่อย กำลังคิดอยู่นะครับว่าจะเอายังไงดี เดี๋ยวขับไปเรื่อยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะยังไงดี โอเคครับผมไปกันเลย go go โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ ส่ง อ๋อ มาแล้ว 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 แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวไปรับลูกค้าก่อน โอเค เดี๋ยวได้ลูกค้าคนที่เจ็ดแล้วนะครับ ไป ไปที่ ไปที่ดอนเมืองนะครับ เดี๋ยวเราไปรับลูกค้าก่อน เดี๋ยวค่อยมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเค ไปกันเลย go go yes ตอนนี้ส่งลูกค้าคนที่เจ็ดแล้วนะครับ ตรงสนามบินดอนเมืองนะครับ ได้ค่าโดยสารทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับ อันนี้ยังไม่รวมค่าทางด่วนนะครับ รวมค่าทางด่วนเรียบร้อยแล้วตก ค่าทางด่วน หนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับ ก็ แปดสิบ กับ ห้าสิบ บาทเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ก็โอเค คนที่หกนะครับ ก็รับมาจาก ตรงไหนล่ะจำไม่ได้ละ แล้วก็มาส่งตรงแถวยานนาวานะครับ ส่งเสร็จก็ได้ลูกค้าทันทีเลยตรงยานนาวานะครับ มาส่งที่ นี่เลยนะครับ สนามบินดอนเมืองนะครับ ตะกี้นี้ผมเห็นมีในระบบ การรอคิวของ Grab นะครับ ก็ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเลยในการรอลูกค้านะครับ ในการรันคิวที่ถึงคิวเรานะครับ ผมคิด ว่ามันใช้เวลาใช้เวลานานเกินไป นะครับ ผมก็เลย ยกเลิกคิวนั้นนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวไปวิ่งข้างหน้าแล้วหาลูกค้าดีกว่านะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอ ลูกค้าครับ เพิ่งออกจากสนามบินดอนเมืองนะครับ มาดูว่า มาดูว่า มาดูว่าเราจะได้ลูกค้าที่ไหนกันครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปค่าเดินทางกันนิดนึงนะครับตะกี้นี้นี้ผมลืมบอกไป นะครับ ตอนนี้เราใช้ระยะทางทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ใช้เวลาทั้งหมด สี่ชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ แล้วก็รายได้ที่อยู่ในระบบนะฮะ ตอนนี้ยังไม่หักค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ก็คือ แปดร้อยยี่สิบสาม บาทครับผม ตอนนี้ได้เงินสดแค่คนเดียวนะครับ ก็คือคนที่มาจาก ฝั่งธนนะครับ มาที่มาที่มหาลัยแถวยานนาวา เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะได้ลูกค้าที่ไหนกัน แล้วก็จะได้ไปที่ไหนกันบ้าง นะครับผม ตอนนี้ ฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาก เหมือนฝนใกล้จะตกละ เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเค ไปกันเลย go go yes ส่งลูกค้าคน คนที่เท่าไหร่ละจำไม่ได้ละ <laughs> ลูกค้าคนที่แปดครับผม ก็ส่งแล้วตรงเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะครับโดยสารก็ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่บาทนะครับ ก็เรียบร้อยส่งเรียบร้อยนะครับกำลังรอลูกค้าคนถัดไปอยู่ ค่าโดยสารตรงนี้นะครับเราได้อยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบแปด บาทครับผม โอ้โห มาเกือบจะครึ่งวันละ ห้าชั่วโมง เก้า นาทีละ มาดูกันว่าเราจะขับกันถึงกี่โมงแล้วจะได้กี่บาทนะครับ สักพันหนึ่งพอไหม รู้สึกเพลียๆละ <laughs> ห้าชั่วโมงละ ห้าชั่วโมงแล้ว เออเดี๋ยวแวะที่คริสตัลพาร์คก่อนครับ ตึ๊ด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 โอเค เดี๋ยวไปรอดูครับว่าจะไปรับลูกค้าที่ไหนแล้วก็จะไปที่ไหนกันครับผม โอเคครับผม